สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกับเราในวันนี้นะคะ วันนี้เรามีสองเรื่องที่ดูเหมือนจะมาจากโลกคนละใบเลยค่ะ แต่จริงๆ แล้วมันพูดถึงเรื่องเดียวกัน เรื่องแรกนะคะมาจากเว็บไซต์โหราศาสตร์ยุคใหม่เลย เขาบอกว่าเราสามารถหาเส้นมรดกบนฝ่ามือได้ แล้วถ้าเราไม่ชอบนะ ก็ไปผ่าตัดเปลี่ยนลายมือเพื่อเปลี่ยนโชคชะตาได้เลยค่ะ
ครับ ในขณะที่อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะคุยกัน เป็นงานวิจัยเชิงวิชาการเลย ซึ่งย้อนกลับไปดูรากของศาสตร์เดียวกันนี้ แล้วบอกว่าเส้นบนฝ่ามือเนี่ยไม่ใช่เรื่องของอนาคต แต่เอ่อมันเป็นเหมือนแผนที่สุขภาพที่สะท้อนร่างกายเราในปัจจุบันมากกว่า
โห
มันเลยเกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาว่า ศาสตร์โบราณพวกนี้จริง ๆ แล้วมีไว้เพื่อทำนายสิ่งที่ยังไม่เกิด หรือว่ามีไว้เพื่อวินิจฉัยสิ่งที่เป็นอยู่กันแน่
เป็นคำถามที่ท้าทายมากเลยนะคะ งั้นเรามาเริ่มจากมุมมองสมัยใหม่ที่หวือหวาที่สุดกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เรื่องจากเว็บไซต์ handhoro ดอท คอม ที่พาดหัวได้แบบดึงดูดมากว่า ลายมือนี้ได้มรดก สี่สิบ ล้าน คือแค่เห็นก็ต้องอยากแบมือตัวเองดูแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
แต่ว่านิยามคำว่ามรดกของเขาเนี่ย อืม มันกว้างกว่าที่เราคิดนะคะ
ใช่ครับ เขาไม่ได้หมายถึงแค่เงินทองจากพ่อแม่เท่านั้น แต่อาจจะมาจากคู่สมรส หรืออาจจะเป็นโชคลาภลอยๆ อย่างการถูกรางวัลใหญ่
อ๋อ
ๆ หรือในอีกแง่หนึ่งอาจจะไม่ใช่ตัวเงินเลยก็ได้ครับ แต่เป็นโอกาสทองในชีวิต
โอกาสทอง
ครับ อย่างการได้งานที่ดีมากๆ กิจการรุ่งเรืองหรือว่าได้ทำเลค้าขายที่ใครๆ ก็อยากได้
โอเคค่ะ และเส้นที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของมือเราคะ เผื่อตอนนี้ใครกำลังพลิกมือตัวเองดูอยู่พอดี
ตามที่เว็บไซต์อธิบายไว้นะครับ เขาเรียกตำแหน่งนี้ว่า เนินอังคารสูง วิธีหาง่ายๆก็คือ ลองมองไปที่สันมือด้านข้างฝั่งนิ้วก้อยของเรา บริเวณเนื้อนูนๆตรงนั้นแหละครับ เส้นมรดกที่ว่านี้จะเป็นเส้นที่ลากจากขอบมือเข้ามาในฝ่ามือ
เป็นแนวนอนเข้ามา
ใช่ครับ ถ้าเส้นนี้ตรงสวยหรือโค้งขึ้นนิดๆไปทางนิ้วนางแบบนี้ ถือว่าเป็นข่าวดี
แต่ถ้ามันหักลงหรือไปตัดเส้นอื่นก็จะกลายเป็นเรื่องร้ายแทนเหรอคะ
ถูกต้องครับ ถ้าเส้นมันหักลงมา หรือพุ่งไปตัดเส้นสมอง ความหมายจะกลับกันเลย คือจะกลายเป็นความผิดหวังเรื่องทรัพย์สิน หรือว่าพลาดโอกาสสำคัญไป
โห
ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ความเฉพาะเจาะจงของเขาครับ ในเว็บระบุอายุที่จะได้รับมรดก เป็นจุดทศนิยมเลยนะ
ทศนิยมเลยเหรอคะ
ครับ เช่น สามสิบจุดสี่ ปี หรือ สี่สิบสี่จุดสี่ ปี
สามสิบจุดสี่ ปี ไม่ใช่ สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด แต่เป็น สามสิบจุดสี่ เลยเหรอคะ แบบว่าแม่นยำขนาดนั้นเลยนะ
ครับผม
แล้วในเว็บก็ไม่ได้มีแค่เรื่องมรดกอย่างเดียวใช่ไหมคะ เหมือนจะมีลายมือสำหรับทุกอย่างเลย
มีครบเลยครับ ลายมือเศรษฐีร้อยล้าน ลายมือ ซี อี โอ ลายมือนักการเมือง หรือแม้กระทั่งลายมือคนเรียนจบปริญญาเอกก็ยังมี
โห
แต่จุดที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดนะ แล้วก็เป็นหัวใจของมุมมองสมัยใหม่จริง ๆ คือแนวคิดที่ว่าถ้าเราไม่พอใจลายมือของตัวเอง เราก็เปลี่ยนมันได้
เดี๋ยวสิคะ เปลี่ยนได้ ยังไงคะ หมายถึงไปผ่าตัดหรือว่าต้องเอา marker มาวาดเพิ่มเอาเองทุกเช้า
ก็มีทั้งสองอย่างเลยครับ ในเว็บพูดถึงการผ่าตัดเปลี่ยนลายมือจริง ๆ แล้วก็ยังมีคู่มือสอนวิธีเปลี่ยนเส้นลายมือด้วยตัวเองด้วย ซึ่งอาจจะเป็นเทคนิคการนวดหรือการสร้างรอยกดทับซ้ำ
อ๋อ
ๆ นี่คือจุดที่ทำให้เกิดคำถามสำคัญที่เราคุยกันตอนแรกเลยครับว่า ถ้าเราเชื่อว่าชะตาชีวิตถูกกำหนดไว้แล้ว แต่ในขณะเดียวกัน เราก็เชื่อว่าเราสามารถแก้ไขสัญลักษณ์ที่บอกชะตานั้นได้ ตกลงแล้วเรากำลังเชื่ออะไรกันแน่
คำถามนั้นน่าสนใจมากเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าลายมือกลายเป็นเป้าหมายที่เราต้องไปให้ถึง ไม่ใช่คำทำนายที่เราต้องยอมรับ ซึ่งมันก็พาเรามาสู่มุมมองที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในแหล่งข้อมูลชิ้นที่สองของเราพอดีเลยใช่ไหมคะ ที่ว่าบางทีเส้นพวกนี้อาจไม่ได้กำลังทำนายอนาคต แต่กำลังสะท้อนภาพปัจจุบันของเราอยู่
ใช่เลยครับ นั่นคือการเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่ที่เราเห็นในวิทยานิพนธ์จากมสธ ที่ศึกษาเรื่องการนำโหราศาสตร์มาใช้ในการแพทย์แผนไทย ซึ่งมองศาสตร์เดียวกันนี้ หรือที่เรียกว่า หัตถศาสตร์ ไม่ใช่ในฐานะเครื่องมือทำนายโชคชะตา แต่เป็นเครื่องมือวินิจฉัยสุขภาพครับ
หมายความว่าสัญลักษณ์เดียวกันบนฝ่ามือสามารถตีความได้สองแบบเลยเหรอคะ ในขณะที่เว็บดูดวงบอกว่านี่คือเส้นโชคลาภ แต่วิทยานิพนธ์บอกว่ามันอาจเป็นสัญญาณของสุขภาพ
ถูกต้องครับ เป็นการอ่านข้อมูลชุดเดียวกันผ่านเลนส์คนละอันเลย ในงานวิจัยเขายกตัวอย่างไว้ชัดเจนมากครับ เช่น เครื่องหมายตะแกรงบนเนินสุข
เนินสุข
ครับ ถ้าใครกำลังดูมือตัวเองอยู่ เนินสุขคือเนื้อนูนๆตรงโคนนิ้วโป้งของเรานะครับ ลองนึกภาพเส้นหลาย ๆ เส้นตัดกันเป็นตารางเล็ก ๆ เหมือนเครื่องหมายแฮชแท็ก ในมุมมองการแพทย์แผนไทย สัญลักษณ์นี้อาจบ่งบอกถึงปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงได้
โอ้โห คือในมุมมองสมัยใหม่ เครื่องหมายบนเนินสุขอาจจะเกี่ยวกับความรัก แต่ในมุมมองนี้มันเกี่ยวกับสุขภาพภายในร่างกายโดยตรงเลย
ใช่ครับ หรืออีกตัวอย่างคือโรคไทรอยด์ก็อาจจะสังเกตได้จากเครื่องหมายที่เป็นรูปเกาะยาวๆบนเส้นชีวิต หรือโรคเกี่ยวกับสายตาอย่างต้อกระจก ก็อาจจะวิเคราะห์ได้จากลักษณะของเส้นสมอง
อืม
จะเห็นว่าในมุมมองนี้ ลายมือคือสิ่งที่ร่างกายสร้างขึ้นมา เพื่อสะท้อนสภาวะภายใน ไม่ใช่สิ่งที่ฟ้าดินกำหนดมาเพื่อบอกอนาคต
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้มันลึกกว่าที่คิดนะคะ มันไม่ใช่แค่การดูลายเส้น แต่มันคือส่วนหนึ่งของระบบการแพทย์ที่ใหญ่กว่ามาก แต่ก็ยังสงสัยอยู่นะคะ โอเค การดูลายมือเพื่อวินิจฉัยโรคพอจะเห็นภาพ แต่เรื่องโหราศาสตร์ที่ดูดวงดาวเนี่ย มันมาเชื่อมกับรักษาคนได้ยังไง ดูเหมือนจะเป็นการก้าวกระโดดที่ไกลเหมือนกันนะคะ จากการทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองมาสู่การวินิจฉัยไข้หวัด
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะมันชี้ให้เห็นว่า เรามักจะมองโหราศาสตร์ในปัจจุบันแค่ในมิติของการทำนายอนาคต แต่ในอดีตมันถูกมองเป็นวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งเลยนะครับ ในวิทยานิพนธ์เล่าถึงเกร็ดประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมาก ในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองแห่งกรุงศรีอยุธยา เกี่ยวกับพระโหราธิบดี ซึ่งเป็นตำแหน่งโหรหลวง
เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
มีบันทึกในพงศาวดารว่า ครั้งหนึ่ง พระเจ้าปราสาททองทอดพระเนตรเห็นหนูตัวหนึ่งตกลงมาต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ก็เลยเอาขันทองครอบไว้ แล้วก็เรียกพระโหราธิบดีมาทำนาย
ค่ะ
พระโหราธิบดีก็คำนวณตามหลักดาราศาสตร์ แล้วก็ทูลว่า สัตว์ที่อยู่ในขันเป็นสัตว์สี่เท้า และมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัว
แต่พระเจ้าปราสาททองเห็นแค่ตัวเดียวนะคะ
ใช่ครับ พระองค์ก็ตรัสว่า ทายว่าเป็นสัตว์สี่เท้าน่ะถูก แต่ทายว่ามีสี่ตัวน่ะผิดแล้ว แต่พอเปิดขันทองออกดู ปรากฏว่าในนั้นมีหนูสี่ตัวจริง ๆ ครับ
จริงเหรอคะ
ครับ คือแม่หนูหนึ่งตัวกับลูกที่เพิ่งคลอดอีกสามตัว พระเจ้าปราสาททองถึงกับตรัสชมเลยว่า ทายแม่นกว่าตาเห็น
เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ แต่ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นความโชคดีหรือเปล่าคะ หรือการเดาที่ถูกเป๊ะครั้งหนึ่ง ความแม่นยำระดับนี้ถือเป็นเรื่องปกติของโหราหวงสมัยนั้น หรือว่านี่คือตัวอย่างระดับตำนานที่ถูกเล่าขานกันมา
ก็น่าคิดนะครับ แต่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าศาสตร์นี้ถูกให้ความสำคัญอย่างสูง คืออีกครั้งหนึ่ง พระโหราธิบดีได้คำนวณและถวายฎีกาทำนายว่า ภายในสามวันจะเกิดไฟไหม้ในพระราชวัง
โห
สมเด็จพระเจ้าปราสาททองซึ่งเชื่อถือในคำทำนายอยู่แล้ว ก็มีรับสั่งให้ขนย้ายข้าวของสำคัญลงเรือ แล้วพระองค์ก็เสด็จไปประทับที่วัดชัยวัฒนารามเป็นการชั่วคราว พร้อมกับสั่งห้ามไม่ให้มีการใช้ไฟในวังเด็ดขาด
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
พอครบกำหนดสามวัน ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทหารก็ไปกราบทูลว่าทุกอย่างปกติ พระองค์ก็เริ่มจะคิดว่าคราวนี้โหรคงทายผิด
อ่าฮะ
แต่พอตกดึกก็เกิดฟ้าผ่าลงมาที่ยอดพระมหาปราสาท จนเกิดเป็นเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาจริง ๆ ตามคำทำนาย
โห
เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่าโหราศาสตร์เคยถูกใช้ในระดับยุทธศาสตร์ของบ้านเมืองเลยครับ
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพความสำคัญในประวัติศาสตร์แล้ว แต่คำถามเดิมยังอยู่นะคะ คือมันเชื่อมกับการวินิจฉัยโรคของคนธรรมดาได้อย่างไรคะ
จุดเชื่อมที่สำคัญที่สุดที่วิทยานิพนธ์อธิบายไว้ ก็คือแนวคิดเรื่องธาตุเจ้าเรือนครับ นี่คือหัวใจที่เชื่อมดาราศาสตร์ ธรรมชาติ และร่างกายมนุษย์เข้าไว้ด้วยกัน
ถ้าเจ้าเรือน ดินน้ำลมไฟที่เราคุ้นเคยกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก และอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจคือ วิธีการหาธาตุเจ้าเรือนตามตำราแพทย์แผนไทยโบราณเนี่ย เขาไม่ได้ดูจากวันเดือนปีเกิดแบบที่เราดูกันในโหราศาสตร์สมัยใหม่นะ
เอ้าเหรอคะ แล้วเขาดูจากอะไร
เขาดูจากเดือนที่ปฏิสนธิครับ
ปฏิสนธิ
ใช่ครับ หรือเดือนที่เริ่มตั้งครรภ์ซึ่งมันเชื่อมโยงกับฤดูกาลโดยตรงเลย หลักการก็คือ ถ้าการตั้งครรภ์เริ่มขึ้นในช่วงฤดูร้อน คือเดือนห้าถึงเจ็ด คนคนนั้นก็จะมีธาตุไฟเป็นธาตุเจ้าเรือน
อ๋อ
ถ้าเริ่มในช่วงฤดูฝน เดือนแปดถึงสิบ ก็จะเป็นคนธาตุลม ถ้าเป็นฤดูหนาว เดือน สิบเอ็ดถึงหนึ่ง ก็จะเป็นคนธาตุน้ำ และสุดท้ายถ้าเป็นช่วงรอยต่อระหว่างฤดูหนาวกับร้อน คือเดือนสองถึงสี่ ก็จะเป็นคนธาตุดินครับ
เดี๋ยวสิคะ นี่มันเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องราศีไปเลยนะ คือธาตุประจำตัวของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเกิดวันไหน แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราถูกปฏิสนธิในฤดูไหนอย่างนั้นเหรอคะ มันเป็นการเชื่อมโยงตัวเราเข้ากับวงจรของธรรมชาติโดยตรงเลย
ใช่เลยครับ
แล้วในทางปฏิบัติคนแต่ละธาตุจะมีลักษณะต่างกันยังไงบ้างคะ มันส่งผลต่อบุคลิกภาพหรือแค่สุขภาพร่างกาย
ตามตำราจะเน้นไปที่ลักษณะทางกายภาพเป็นหลักครับ เช่นคนธาตุดิน มักจะมีรูปร่างสูงใหญ่ ล่ำสัน กระดูกใหญ่แข็งแรง คนธาตุน้ำจะมีรูปร่างสมส่วน ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส
ค่ะ
คนธาตุลม รูปร่างจะโปร่ง ผอมบาง ผิวค่อนข้างแห้ง ส่วนคนธาตุไฟ มักจะขี้ร้อน ทนร้อนไม่ค่อยได้ ผมหงอกเร็ว ข้อต่อต่างๆ อาจจะหลวมกว่าคนอื่น
พอจะนึกภาพตามออกเลยค่ะ แล้วหลักการนี้มันเข้าไปเกี่ยวกับการรักษาโรคได้อย่างไรคะ
หลักการพื้นฐานของการแพทย์แผนไทยคือ ความเจ็บป่วยเกิดจากความไม่สมดุลของธาตุในร่างกาย หรือที่เรียกว่าธาตุกำเริบ หย่อนหรือพิการ
อ๋อ
ดังนั้นการรักษาก็คือการปรับสมดุลธาตุนั้นๆ กลับสู่ภาวะปกติ โดยใช้สมุนไพรและอาหารที่มีรสชาติต่างๆ การเป็นเครื่องมือ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
เกิดปัญหาจากความร้อนในร่างกายได้ง่าย เวลาเจ็บป่วยจากธาตุไฟกำเริบเช่น เป็นไข้ตัวร้อน หรือมีแผลร้อนในในปาก การรักษาก็ต้องใช้ยาหรืออาหารที่รสขม รสเย็น และรสจืด
ค่ะ
ซึ่งมีสรรพคุณช่วยลดความร้อนในร่างกายเช่น ฟ้าทะลายโจร หรือบอระเพ็ดเพื่อเข้าไปปรับสมดุลธาตุไฟให้กลับคืนมาเหมือนเดิม
เป็นระบบคิดที่มองร่างกายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยนะคะ
ใช่ครับ
เป็นระบบที่ลึกซึ้งและมีเหตุผลในตัวเองมากเลย แล้วก็ไม่ได้มีแค่เรื่องการรักษาอย่างเดียวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อีกประเด็นที่น่าประทับใจมากที่วิทยานิพนธ์กล่าวถึง คือเรื่องจรรยาบรรณของแพทย์แผนโบราณ หรือจรรยาแพทย์ ที่มีข้อกำหนดไว้ชัดเจน เช่น แพทย์ต้องมีเมตตาจิตต่อคนไข้เหมือนเป็นคนในครอบครัว ไม่โอ้อวดความสามารถของตนเกินจริง และที่สำคัญคือไม่เห็นแก่ทรัพย์สินเงินทองมากกว่าชีวิตคนไข้
อืม
สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าศาสตร์นี้ไม่ได้มีแค่เทคนิค แต่มีรากฐานทางจริยธรรมที่แข็งแรงมากครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าการสนทนาของเราวันนี้จะเดินทางมาไกลขนาดนี้ เราเริ่มต้นจากการตามหาเส้นมรดกพันล้าน บนเว็บไซต์ดูดวงสมัยใหม่ แล้วบทสนทนาก็พาเราย้อนกลับไปถึงราชสำนักอยุธยา ก่อนจะมาจบลงที่หลักการแพทย์องค์รวมที่ว่าด้วยการปรับสมดุลธาตุในร่างกาย เป็นสองมุมมองที่อยู่เป็นศาสตร์เดียวกัน แต่เหมือนมาจากคนละโลกเลยค่ะ
ครับ มันแสดงให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากว่า ศาสตร์โบราณถูกตีความและนำไปใช้ต่างกันอย่างไรในสองยุคสมัย มุมมองแรกคือการใช้ศาสตร์ทำนาย เพื่อตอบสนองความปรารถนาและความกังวลของคนยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวย ความสำเร็จ หรือการควบคุมชะตาชีวิตของตัวเอง ซึ่งมันก็สะท้อนค่านิยมของสังคมปัจจุบันได้ดี
ในขณะที่อีกมุมมองหนึ่ง มองย้อนกลับไปที่รากเดิม แล้วพบว่ามันคือระบบภูมิปัญญาที่เชื่อมโยงสุขภาพของเราเข้ากับจักรวาลและธรรมชาติ มีทั้งหลักการทางวิทยาศาสตร์ในแบบของตัวเอง แล้วก็มีรากฐานทางจริยธรรมกำกับไว้อย่างชัดเจน
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็พาเรากลับมาสู่คำถามตั้งต้นที่น่าสนใจนะครับ แหล่งข้อมูลเหล่านี้แสดงให้เราเห็นว่า ศาสตร์โบราณถูกใช้ทั้งเพื่อทำนายอนาคต และวินิจฉัยสภาวะในปัจจุบัน
ค่ะ
มันเลยทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า เส้นสายบนฝ่ามือ หรือตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้า แท้จริงแล้วกำลังบอกเล่าถึงเส้นทางที่ถูกขีดไว้แล้วอย่างไม่อาจเปลี่ยนแปลง หรือมันเป็นเพียงภาพสะท้อนสภาวะร่างกายและจิตใจของเราณขณะนี้ เหมือนเป็นแผนที่ที่บอกว่าเราอยู่ที่ไหน แต่ไม่ได้บังคับว่าเราต้องเดินไปทางไหน และเรายังสามารถเลือกเส้นทางที่จะเดินต่อไปได้ด้วยตัวเอง